การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสอง ประเภท ผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่แท้จริง นางสาวชนาการชัยฤทธิ์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองเรือ ได้ปฏิบัติตามแนวพระราชดำริ พืชผักสวนครัวที่ปลูกได้แก่ มะนาว มะละกอ ผักเคล ผักกวางตุ้ง กะหล่ำปลี สะระแหน่ มะเขือพวง ตะไคร้ ต้นยอ และกะเพรา